ในเขตบางพื้นที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าไปได้นะครับ ในพื้นที่ระหว่างชายแดนยิ่งเป็นพื้นที่ที่อันตรายมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางกับดักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการซุ่มอยู่ต่างๆ ของคนที่ดูแลพื้นที่นั้น ถ้าหากเราลุกล้ำก้าวเข้าไปแม้แต่ก้าวเดียว ก็อาจจะซวยได้ทันทีครับ ไม่ว่าจะประเทศไหนๆ ก็จะมีคนที่คอยดูแลปกป้อง หรือทหารรักษานั่นเองครับ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับ บางทีเราเห็นพื้นที่มันว่างเปล่า แล้วเราเดินเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นการไปชมวิว หรือการไปเที่ยวต่างๆ ก็ต้องเช็คให้ดีก่อนนะครับ ว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัย หรือพื้นที่ต้องห้าม ทุกคนต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ บางพื้นที่เขาก็ห้ามจริงๆ ไม่สามารถก้าวเข้าไปได้ แม้แต่ก้าวเดียวเลยครับ ถ้าหากพลาดเข้าไป ก็อาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลยก็ว่าได้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆ มาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ